อ้าวแล้วขอกล่าวสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านตอนนี้อยู่ในช่อง อาจีโอต้าและช่องโอเมน่านะครับ วันนี้ เราจะมารีวิว ไอรอนแมนครับดูนี่ ไอรอนแมน เปิดหน้ากากอย่างนี้ได้ด้วยครับถอดออกก็ได้ครับเดี๋ยวเราได้ดูครับ นี่ ถอดหมวกได้ นั่งได้ เดี๋ยวเราจะมารีวิวตัวหัวนี้กัน ตัวหัวก็ เอาไว้สวมใส่กับไอ้ตัวนี้นะ ไอ้ตัวนี้ เดี๋ยวเราให้ดูรอบๆหัวกันก่อน ไปก่อนให้ดูรอบๆหัวก่อน จะซูมให้นะครับ ก็จะเป็นประมาณนี้นะครับ ส่วนนี้คือโทนี่สตาร์คนะครับ อันนี้เดี๋ยวเราจะให้ดูรอบตัวสามารถยืนได้นะ สามารถยืนได้นะคะ เดี๋ยวเราจะหมุนรอบตัวให้ดูเอา
อาเซมา
ยืนดีกว่าอาจจะมีเสียงรบกวนจากเดี๋ยวไอเมล่า
ไม่ให้ลงคลิปนี้เจ้าโง่ไอ้เถอะ
เสียงกดยาวมากเลยครับ
น่ารำคาญว่ะ
อาจจะมีเสียงรบกวนอย่างมากเลยครับ ก็จะเป็นประมาณนี้นะครับ
ประมาณนงประมาณนี้อะไรแกไม่ตอบสักทีว่าจะถ้าแกกวนพี่ก็กวนแกแกไม่กวนพี่
ส่วน ส่วนอันนี้คือโทนี่สตาร์ครับ
แต่เมื่อวานแกกวนพี่
ของ ไอรอนแมนตือ
จะไม่จะกวนแก้แค้น คือหนึ่งคลิปเออสองคลิป
ตาบามาบามา
แต่จะกวนตามเวลานี้จะกวน
เอ้าอยู่ไหนวะ
ตอนเวลาจะคลิปเดียวเหรอ
ไอ้ รบกวนทุกวันทุกคืน
แล้ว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 ช่องกลาง
อาจจะมีเสียงรบกวนเล็กน้อยนะครับ
เล็กน้อยบ้าอะไรวะเยอะเลยเออวันนี้อ้วน
เออครับไอรอนแมนของเรา
มาไอรอนมงไอรอนแมน
เดี๋ยวเราจะใส่หน้ากากให้ดูแล้วก็จะหมุนรอบตัวอีกครั้งหนึ่งนะแป๊บนึงก็ใส่หน้ากากให้มัน นี่
ด่านนี้ขอเป็น traitor
ใส่หน้ากากให้ให้นะครับเออ เดี๋ยวหมุนรอบตัวให้ดูอืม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  สำหรับคลิปนี้มาอยู่แค่นี้แหละ
ขอ
ก็ขอลาไปก่อนสวัสดีครับ
โอเคจะเอา